วันหนึ่งมันถึงจุดอิ่มตัวเรารู้สึกเราภูมิใจเราพอใจตรงนี้แล้วเราก็ไปเรียนโทต่อครับผม
ผมได้แกดหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเต็ม ไม่ชงมาหน่อยว่าเล่าหรืออวด
ถือว่าเยอะป่ะ
เอาคะแนนเต็ม
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
โอ้จบกัน จริงใจสุดๆผมเรียนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีสาขาฉุกเฉินการแพทย์นะครับ แต่ว่าไม่ใช่หมอไม่ได้จบแพทยศาสตร์บัณฑิตเนาะที่เลือกเรียนฉุกเฉินการแพทย์เพราะว่าผมมีน้องชายที่เขาเป็นเด็กพิเศษ เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไว้ดูแลเขาไลฟ์สไตล์ตอนเรียนผมก็เป็นเด็กที่เราก็มีความตั้งใจเรียนนะ แต่ว่าเราก็จะติด chill นิดนึงเหมือนกัน คือเรารู้สึกว่าอยากที่จะ balance ช่วงชีวิตมหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็การเรียนด้วย ก็จะขยันเป็นพิเศษช่วงใกล้สอบ ผมพึงพอใจในในการ balance ของผมในช่วงเรียน
สำหรับไตเติ้ลก็เรียนวิศวะเคมีอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผมเป็นสาขาอินเตอร์ครับชอบหาเรื่องเข้าตัวเหมือนกันเราชอบหากิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเข้าตัวเองแล้วเราไม่อยากอยู่นิ่งเอออยู่นิ่งแล้วมันน่าเบื่อเราเป็นเรียนมหาลัยด้วยตอนนั้นก็แบบซ้อมถึงเที่ยงคืนตื่นเจ็ดโมงไปเรียนต่อแปดโมงเก้าโมงอะไรเงี้ยพอเข้าปีสามมาได้แสดงซีรีส์เรื่องแรกเราก็เลยแบบทิ้งโปรแกรมที่สองปีไทยสองปีอังกฤษไปผมคิดว่าถ้าในอนาคตผมมองกลับมาแล้วผมเลือกจะไปเรียนต่ออังกฤษอย่างเงี้ยผมคงเสียโอกาสที่จะแสดงซีรีส์เรื่องนี้ไปก็เลยรู้สึกว่าทำให้ตัวเองไม่เสียดายทีหลังดีกว่าครับผม
นี่อยู่นิ่งๆเออ
ต้องบอกเลยว่าแบ่งเวลายากมากๆเพราะว่าเราก็มีแบบ cast งานต่างๆเหมือนกันแต่ว่าอาจารย์ที่นู่นก็เหมือนจะเข้าใจครับผมมันก็เป็นการแบ่งเวลาของผมเหมือนกันตรงที่ว่าเราตั้งใจเรียนในห้องเพราะว่าเราไม่มีเวลาทบทวนตำราเหมือนกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
ช่วงที่ผมเข้ามาวงการบันเทิงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงปีสามแต่ว่าของผมเนี่ยจะไม่ใช่ซีรีส์จะเป็นรายการประกวดรายการหนึ่งไปเรียนเต้นเรียนร้องเรียน acting อะไรเงี้ยครับเวลาเขาขอคิวมาก็จะให้คิวที่ไม่ชนกับตารางเรียนไปช่วงที่ match คิวก็ไม่ได้เข้าคลาสแต่ว่าเราก็จะมาอ่านหนังสือทวนการแบ่งเวลานั้นตอนนั้นก็จะเป็นการคุยกันเรื่องรายละเอียดวันที่ได้กับวันที่ไม่ได้มากกว่า ถ้าให้แนะนำน้องๆที่อาจจะสนใจคณะพี่อยู่หรือว่าสนใจในคณะใดๆอยู่ก็ตามเราเชื่ออยู่แล้วแหละว่าน้องๆทุกคนคงจะอ่านหนังสือกันหนักหน่วงช่วงสอบอยู่แล้วก็อยากที่จะให้พักผ่อนให้เพียงพอด้วยแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็หมั่นทำแบบฝึกหัดย้อนหลังผมได้แกด หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเต็มไม่ชงมาหน่อยว่าเล่าหรืออวด
ถือว่าเยอะป่ะล่ะ
เอาคะแนนเต็ม
อ๋อเก่งเก่งเก่งมาก
โอ้จบกัน จริงใจสุดๆ
ของผมเนี่ยครับก็สอบ ไอ จี ซี เอส อี มามันเป็นระบบ international ในการ admission ต่างๆคะแนนออกมาปุ๊บผมรู้สึกว่าผมเก่งวิชาไหนผมก็จะไปทางนั้นอยากแนะนำว่าเราถนัดสิ่งไหนแล้วถ้าเราชอบสิ่งนั้นเนี่ยเข้าคณะตรงนั้นดีกว่าอย่างของผมแบบเหนื่อยแค่ไหนยากแค่ไหนแต่ผมก็ยังอ่านหนังสือผมยังสนุกกับมันอยู่ทำสิ่งที่ชอบแล้วก็ทำมันไปด้วยแล้วเราก็ยังแบบมีความสุขอยู่ก็ดีกว่าครับ
ครั้งแรกที่ได้ไปขึ้นเวรที่ห้องฉุกเฉิน แล้วก็ไปเหมือน observe ไปติดตามพี่หมอปี หก ที่เขาคอยตรวจคนไข้ วันนั้นเป็นวันที่ขึ้นเวร แปด ชั่วโมง ผมยืนไปแล้วประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ที่เหลือก็คือเป็นเวลาได้นั่งพักหายใจประมาณ ห้า นาที กินข้าวอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอะไรเงี้ย ก็เป็นการขึ้นเวรครั้งแรกที่ยืนนานมากๆ แต่ก็ได้ความรู้เยอะมากๆ ได้เห็นอะไรใหม่ๆ เยอะมากๆ ก็เรียนรู้จากพี่หมอ แล้วก็เรียนรู้จากคนไข้ที่เขาเข้ามาตรวจวันนั้น ก็เป็นอะไรที่ประทับใจดี
ผมเป็นลีดมหาลัยอย่างเงี้ยครับมันซ้อมหนักมากๆมันสอนเราเรื่องระเบียบสอนเราเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเรียนไปด้วยแล้วก็ซ้อมไปด้วยก็หนักเหมือนกันครับก็น่าจะเป็นช่วงที่พีคที่สุดแล้วตอนปีสามตอนนั้นครับผม
ถ้าเรื่องฉายาเนี่ยจะเริ่มมีช่วงนี้ ชื่อภาษาอังกฤษมันคือ paramedic เริ่มเป็นดารา medic ละ เวลาออกเคสเนี่ยบางทีเราก็จะเจอพี่ๆที่เขารู้จักเรา เขาก็จะเดินมาขอถ่ายรูป เพื่อนๆที่กำลังแบบเก็บของบ้างหรือว่าไปออกเคสกับเราก็จะเริ่มแซวอะดารา medic นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลีดมหาลัยครับ <laughs> อุ้ยลีดมหาลัยหรือลีดมหาลัยเพราะเพื่อนผมจะไปลีดคณะอย่างเงี้ยเขาจะแบบลีดมหาลัยแซวๆ compare กันอะไรอย่างงี้ครับ เรียนโทเรารู้สึกว่าเราจะเรียนอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนถ้าทำจริงก็น่าจะเป็น เอ็ม บี เอ ไม่ก็ Business ต่างๆมันเป็นอะไรที่ต่อยอดได้เยอะ Data Analysis ก็เป็นอย่างหนึ่งที่อยากเรียนเหมือนกันเพราะว่าในอนาคตน่าจะแบบมีลูก เอ อาร์ วี อาร์ อะไรเยอะขึ้นกว่าปัจจุบันวันหนึ่งมันถึงจุดอิ่มตัวเรารู้สึกเราภูมิใจเราพอใจตรงนี้แล้วเราก็ไปเรียนโทต่อครับผมมันเหลือเวลาตั้งเยอะ ห้าหก ปีอยากดื่มด่ำกับตรงนี้ไปก่อนมีความสุขตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ถึงวันนั้นถ้ามันมาจริงๆก็ไว้คิดอีกทีนึง
ณณตอนนี้ก็มีมาบ้างเหมือนกันแบบทางภาควิชาก็เริ่มถามแล้วว่าจะสนใจจะเรียนต่อไหมอะไรเงี้ยไปทางด้านวิจัยอะไรเงี้ยครับแต่ก็คิดเหมือนเต้ยเหมือนกัน <laughs> ว่าเดี๋ยวก่อนละกัน เราก็รู้สึกว่าเรายังสนุกกับตรงวงการบันเทิงด้วย ผมยังสนุกอยู่ที่จะที่จะตื่นมาออกกองมาทำงานอะไรเงี้ยครับถ้าในวงการบันเทิงที่คิดไว้ก็คงอยากจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะไม่จ้างแล้วครับ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าถึงจุดที่ไม่จ้างแล้วจริงๆเนี่ยก็อยากจะทำด้านฉุกเฉินการแพทย์เนี่ยไปเรื่อยๆเลยเพราะเราก็รู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นการช่วยเหลือคนนะมันก็เป็นการทำทำความดีได้บุญด้วยบั้นปลายชีวิตเนี่ยก็อยากที่จะขึ้นเวรอุทิศตัวให้คนไข้อะไรอย่างนี้เหมือนกันดูเป็นคนดีอะ
ดีแล้วถ้าเขาจ้างพี่ยันสี่สิบเลยอะ
เอาเราก็ทำต่อดิรออะไร <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับมันมันก็มีหลายทางด้านฉุกเฉินการแพทย์อาจจะไม่ใช่แค่ออกเคสอย่างเดียว อาจจะอยู่ศูนย์เป็นอาจารย์อะไรเงี้ยทำวิจัยอะไรก็มีหลายทางก็เดี๋ยวขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน